ยินดีต้อนรับญาติโยมทุกท่าน หลวงตาจะมาเล่านิทานชาดก ตัณฑุลนาลิชาดก ซึ่งเป็นเรื่องราวที่อยู่ในพระไตรปิฎกหมวดเอกนิบาตชาดก โดยเรื่องนี้จะสะท้อนให้เห็นถึงภัยของความโลภและความสำคัญของการรู้จักประมาณตนรวมถึงความซื่อสัตย์ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการดำเนินชีวิตที่สงบสุขและปราศจากความเดือดร้อน มาเริ่มกันเลย นิทานชาดก ตัณฑุลนาลิชาดก ข้าวสารเพียงตะบันมือกับความโลภที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในอดีตกาลนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์ถือกำเนิดเป็นรุกขเทวดา ผู้สถิตอยู่ณต้นไทรใหญ่ริมทางแห่งหนึ่ง ซึ่งได้เฝ้ามองดูความเป็นไปของโลกมนุษย์และสรรพสัตว์ และใช้ปัญญาพิจารณาถึงกรรมดีกรรมชั่วของผู้คนทั้งหลาย อยู่มาวันหนึ่ง มีพราหมณ์ผู้หนึ่งเป็นคนยากจนข้นแค้น มีฐานะลำบากมาก เขาต้องทำงานรับจ้างเลี้ยงชีพไปวันๆ มีอยู่ครั้งหนึ่ง เขาได้รับค่าจ้างเป็นข้าวสารเพียงหนึ่งตะบันมือ คือข้าวสารปริมาณเล็กน้อยที่พอใส่ภาชนะไม้เล็กๆได้หนึ่งหน่วยตวง โดยข้าวสารจำนวนนี้แทบไม่พอกินสำหรับมื้อเดียวด้วยซ้ำไป พราหมณ์ผู้นั้นเมื่อได้รับข้าวสารมาแล้ว ก็ได้เดินทางไปตามถนนใหญ่ ระหว่างทางเขาได้พบกับหมาตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นหมาจรจัด ดูผอมโซและหิวโหยมาก กำลังเดินตามเขาไปติดๆด้วยแววตาอ้อนวอน พราหมณ์เห็นดังนั้นก็รู้สึกสงสารจับใจ เขาจึงแบ่งข้าวสารเพียงครึ่งหนึ่งจากที่มีอยู่เล็กน้อยนั้นให้แก่หมาตัวนั้นกิน หมาตัวนั้นเมื่อได้กินข้าวสารที่พราหมณ์แบ่งให้ ก็รู้สึกอิ่มหนำและดีใจเป็นอย่างยิ่ง ด้วยความกตัญญูและรู้คุณ มันจึงส่งเสียงเห่าด้วยความยินดี และเดินตามพราหมณ์ไปไม่ห่าง ไม่นานนัก พราหมณ์ก็เดินทางต่อไป จนกระทั่งพบกับไก่ตัวหนึ่ง ไก่ตัวนี้กำลังคุ้ยเขี่ยหาอาหารอยู่ข้างทาง ด้วยความหิวโหยมันดูผอมแห้งมาก พราหมณ์ผู้นั้นเห็นดังนั้นก็เกิดความเมตตาอีกครั้ง เขาจึงแบ่งข้าวสารที่เหลืออยู่อีกครึ่งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เหลือเพียงเสี้ยวเดียวของหนึ่งตะบันมือให้แก่ไก่ตัวนั้นกิน ไก่ตัวนั้นเมื่อได้กินข้าวสารก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างมาก ด้วยความซื่อสัตย์และรู้คุณ มันจึงส่งเสียงขันด้วยความพอใจ และเดินตามพราหมณ์ไปไม่ห่างเช่นเดียวกับหมาตัวนั้น เมื่อพราหมณ์เดินทางต่อไป เขาก็ได้พบกับชายเลี้ยงแพะผู้หนึ่ง ซึ่งชายเลี้ยงแพะผู้นั้นมีฝูงแพะมากมาย แต่มีแพะตัวหนึ่งกำลังเจ็บป่วยและอ่อนแรงมาก พราหมณ์เห็นดังนั้นก็เกิดความเมตตาจับใจอีกครั้ง ถึงแม้ว่าข้าวสารของตนจะหมดแล้วก็ตาม เขาก็ยังคงอยากช่วยเหลือ ทันใดนั้นเอง รุกขเทวดาโพธิสัตว์ ผู้สถิตอยู่บนต้นไทรที่พราหมณ์กำลังเดินผ่าน ก็ได้เปล่งวาจาเตือนพราหมณ์ว่า ดูก่อนพราหมณ์ เจ้ามีข้าวสารเพียงน้อยนิด แต่เจ้ากลับแบ่งปันให้แก่สัตว์ผู้หิวโหยถึงสองตัว แม้ตัวเจ้าเองก็จะไม่มีกิน เจ้าทำเช่นนั้นด้วยจิตใจอันเปี่ยมเมตตา ย่อมเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ แต่บัดนี้ข้าวสารของเจ้าก็หมดแล้ว อย่าได้ทำสิ่งใดเกินกำลังของตนไปนักเลย จงรู้จักประมาณตนเถิด พราหมณ์รับฟังคำเตือนของรุกขเทวดา แต่ด้วยความเมตตาที่แรงกล้า เขาจึงตัดสินใจบอกชายเลี้ยงแพะว่า ท่านเลี้ยงแพะมากมาย แต่แพะตัวนี้กลับป่วยหนัก หากท่านจะกรุณาให้ข้าพเจ้าดูแลมัน ข้าพเจ้าจะพยายามรักษามันให้หาย ชายเลี้ยงแพะเมื่อเห็นพราหมณ์ผู้ใจบุญ ก็ตกลงยกแพะที่ป่วยให้พราหมณ์ไป พราหมณ์ผู้นั้นก็รับแพะมาดูแลด้วยความเมตตา ด้วยความดูแลเอาใจใส่อย่างดีจากพราหมณ์ ไม่นานนัก แพะตัวนั้นก็หายป่วย แข็งแรงขึ้นอีกครั้ง ด้วยความกตัญญู หมาตัวนั้น ไก่ตัวนั้น และแพะตัวนั้น ต่างก็ไม่ยอมทิ้งพราหมณ์ไปไหน พวกมันติดตามพราหมณ์ไปทุกหนแห่ง คอยช่วยเหลือและตอบแทนคุณตามกำลังของตนเอง และด้วยบุญกุศลแห่งความเมตตา ความเสียสละ และความซื่อสัตย์ของสัตว์เหล่านั้น ทำให้พราหมณ์ผู้นั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นตามลำดับ จากคนยากจนก็กลายเป็นผู้มีฐานะดี มีสัตว์เลี้ยงที่ซื่อสัตย์คอยช่วยเหลือในกิจการต่างๆ จนในที่สุด เขาก็กลายเป็นเศรษฐีผู้มั่งคั่ง และเป็นที่นับหน้าถือตาของคนทั่วไป ข้อธรรม หรือข้อคิดที่ได้จากตัณฑุลนาลิชาดกนี้ แม้จะเป็นเรื่องราวของคนยากจนกับสัตว์เล็กๆ แต่กลับแฝงไว้ด้วยข้อคิดที่ทรงคุณค่า และเป็นสัจธรรมของการดำเนินชีวิตดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ความเมตตาและการแบ่งปัน หรือทานบารมี เมตตาบารมี พราหมณ์ผู้นั้นแม้จะมีข้าวสารเพียงน้อยนิด แต่ก็ไม่ละเลยที่จะแบ่งปันให้แก่สัตว์ที่หิวโหยกว่าตนเอง นี่คือหัวใจสำคัญของทานและเมตตา คือการรู้จักให้ด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่ว่ามากหรือน้อย ย่อมก่อให้เกิดบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ และนำมาซึ่งความช่วยเหลือตอบแทนในภายหลัง ข้อที่สอง ความกตัญญูรู้คุณ สัตว์ทั้งสามคือ หมา ไก่ และแพะ ต่างก็แสดงความกตัญญูรู้คุณต่อพราหมณ์ผู้มีเมตตา เมื่อพราหมณ์ช่วยเหลือ พวกมันก็ตอบแทนด้วยความซื่อสัตย์และช่วยพราหมณ์จนชีวิตดีขึ้น สิ่งนี้สอนให้เราเห็นว่า ความดีงามที่ทำไปนั้นย่อมไม่สูญเปล่า และความกตัญญูเป็นคุณธรรมที่สำคัญยิ่ง ข้อที่สาม การรู้จักประมาณตนหรืออัปปมาตธรรม แม้พราหมณ์จะแสดงความเมตตา แต่รุกขเทวดาก็ยังเตือนให้พราหมณ์รู้จักประมาณตน ไม่ทำเกินกำลังของตนจนเดือดร้อน นี่เป็นข้อคิดสำคัญว่า แม้จะทำความดี ก็ควรทำด้วยปัญญา ไม่ควรทำจนเกินขอบเขต หรือทำให้ตนเองเดือดร้อนเกินไป
ข้อที่ สี่ ความซื่อสัตย์และผลของความดี การที่สัตว์ทั้งหลายอยู่กับพราหมณ์ด้วยความซื่อสัตย์ไม่ทอดทิ้งกัน และช่วยให้ชีวิตพราหมณ์ดีขึ้น แสดงให้เห็นว่า ความซื่อสัตย์และการทำความดี เป็นรากฐานสำคัญที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืน ไม่ต้องคดโกงหรือทำสิ่งใดที่ผิดศีลธรรม
สุดท้ายนี้ หลวงตาขอให้โยมทุกคนได้นำข้อคิดนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เราเป็นผู้มีจิตเมตตา รู้จักแบ่งปัน มีความกตัญญู ซื่อสัตย์ และที่สำคัญคือ รู้จักประมาณตนในทุกการกระทำเพื่อความสงบสุข ความเจริญ และการก้าวเดินบนเส้นทางแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ เจริญพร